สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเราจะมารีวิว วิธีการทำอะไรนะ
เหลาทะเลครับ
เหลาทะเลค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่พริก ลงไปให้หมด
ครับ
เดี๋ยวมันเผ็ดเกิน
ไม่เผ็ดหรอครับลูก
เอาแค่นี้พอ
ใส่ไปครับไม่เผ็ดหรอกครับเพราะว่าน้องปืนกินเผ็ดเก่งแล้ว กระเทียมด้วยนะคะพริกกับกระเทียมตำให้ละเอียดเลยนะ
มีพริกแอบซ่อนเข้าไปในนี้หรือเปล่า
โอเค
ไม่มีแล้ว
ครับลูก
ทำเหมือนส้มตำปกติเลยแต่ว่าเสริมทะเลเข้าไปด้วย
ครับ ครับลูก
เฮ้ยมันมีแมงมุมเข้าไป
ไม่มีหรอกลูกตำเลย
มันมีแมงมุมเข้าไปไอ้แมง
<laughs>
เมื่อกี้เห็นพริกกระเด็นขึ้นมาเลย
ครับลูก
ไม่ใช่เม็ดพริกนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
พริก แบบฟิวออกไป
<laughs>
แล้วให้ตากล้องดูประมาณว่ามันเป็นยังไง
เลยครับโอเคยังครับอีกหน่อยครับ ให้มันละเอียดนิดหน่อยครับ
แล้วขั้นตอน ต่อไปก็ใส่
ถั่วครับ
ให้เม็ดมันพอออกมาใช่ไหมครับ
ครับลูก โอเคครับอ้าวต่อไปใส่ถั่วเลย
ใส่ถั่ว <laughs>
<laughs> เก่งมาก
เราจะไม่ใส่ผักอันนี้เข้าไปด้วย
ใส่ทีหลังครับลูก
เราใส่ไม่ค่อยหมดเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับ
ครับลูก
กินมะเขือเทศ
ครับ
ยังอย่าเพิ่งกิน
เดี๋ยวตกแต่งทีหลังครับมะเขือเทศ
ตำ
ตำ เต็มที่
ใครอยากทำนะคะสามารถ ทำได้แต่ถ้าอายุไม่ถึง7 ขวบก็ไม่สามารถทำได้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้นะครับ
<laughs> เหรอครับ <laughs>
จริงๆ6 ขวบมันก็ทำได้แล้วนะ
ครับลูกทำได้ตั้งแต่กี่ขวบนะครับ
6 ขวบ
ครับ
หาทะเล ความสดมันยังอยู่เลยเนี่ย
ครับลูกมันยังเด้งอยู่เลยเหรอครับ
ความสดยังอยู่ ไม่เย็น ไม่ร้อนไม่เย็นอะไรมากเลย
ครับลูก พอแล้วมั้งครับ โอเคครับ
โอเค
ต่อไป
ต่อไปใส่น้ำปลาร้า
ครับ น้ำปลาร้า นั่นไงครับน้ำนั้นตักเลยครับ
นะ
นะ
ทัพพี
ครับ
เป็นทัพพีไหม
เกือบหมดเลยครับ ลองสิครับ
อิว
อึ๊บ
ปลาร้าผสมอะไรเนี่ย
เอาลูกอ่ะ เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเลยลูก
ต้องใส่ลงไปเลย จื๊บ
เอาอีกครับ
จริงๆงานวันนี้จะมีคลิป
เอาอีกครับ
ASMR ด้วยนะครับแต่ว่าคงไม่มีนะครับต้องมี
ครับ เดี๋ยว
EP ต่อไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนึงนะ
เอาอีก
ถ้ายังติดตามกันอยู่ก็จะเห็นนะครับ
มีรถไถมาครับ โอเคครับ น่าจะพอแล้วนะครับ
นี่
ครับลูก ต่อไปน้ำตาลเลยครับ
อะไรนะ
น้ำตาลครับ
นี่
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะครับ
น้ำเชื่อมเทลงไปเลย
ครับ
จื๊บน้ำเชื่อมก็จะใช้น้ำเชื่อมอะไรนะ
น้ำตาลนี่แหละครับ
น้ำเชื่อมจากน้ำผึ้งนะครับ
ไม่ใช่ครับ น้ำตาลทรายขาวธรรมดาครับ
ใส่หมดเลยเหรอ
เกือบเลยครับ
โหเกือบหมดแล้วเนี่ย
โอเคครับลูกอ่ะ ปาดดีๆเดี๋ยวหก ไม่ต้อง
เราจะวางพับพีไว้ไหนดี
เอาไว้ในนั้นก็ได้ครับ คุณแม่ขอดู
เดี๋ยวใส่ไว้ในจานได้ไหม โอ้มันจะเหนียวมากเลย
เป็นเอาปลาร้าใส่ได้อีกนะครับ ปลาร้าก็ใส่ได้อีกครับ
แม่รอนี้เอาไว้ไหนดีอ่ะ
วางไว้ในนั้นก็ได้ครับ
ถ้าเราไม่เอาอะ
โอเคอ่ะน้องอ้าวเอาส่วนผสมอย่างอื่นผสมกันเลยลูกไอ้นะนี่นะครับ
อันนี้ก็ เอามะนาว
บีบมะนาวสัก2 อันก็ได้ไหมครับ
ได้
เอามะนาวอันใหญ่สิครับนั้นไม่ตกแต่ง
นี่ อันนี้มันอะไร มันต้องอันนี้ก่อน
ครับ
บีบมะนาว บีบมะนาวแค่ลูกนึงก็พอนะ
ครับลูกเอา2 อันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ด้วย
<laughs> ชิมอีกแล้ว <laughs> เอาเลยครับ ต่อไปก็มะนาวครับ
มะนาวนี่เปรี้ยวแปลก
<laughs> เขาก็เรียกว่ามะนาวไงครับอ้าวต่อไปเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่ไปเลยครับลูก
เขี่ยลงไปเลยเหรอ
เอาใส่ทีละอย่างสิลูกมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อือหือ
ใส่ลงไป
ครับลูก เอามะเขือด้วยครับมะเขือทำ
รสชาติมันเหมือนแอปเปิลมากเลยคุณผู้ชม
เหรอครับใส่ให้หมดเลยครับไม่อยากชิมครับ
อันนี้ไม่ใส่เปื้อนน้ำลายหนูแล้ว
<laughs> เอามะเขือด้วยครับ
มะเขือตรงนี้ใส่ลงไป จึ๊บ จึ๊บ
เอาแครอทใส่ด้วยครับแล้วก็ใบ
ใบอะไร
ผักชีไปเรื่อย
ชี
อันนี้แครอทครับ
แครอท
ผักชีไปเรื่อยครับ
ผักชี
ไปเรื่อย โอเคครับตามให้เข้ากันเลยเนาะใช่ไหมครับลูก
แล้วก็ใส่อาหารทะเลลงไป
ข้าว เอานั้นคนเอาสิลูกเอานะหนูเอาช้อนคนเนี่ยหนู
โอ้ตอน
นี่
ครับ
คนให้เข้ากันแล้วหนูก็ลองชิมนะคะ
โอ้แรงมาก ฉากที่มันยากที่สุดก็คืออะไรแม่
ตอนคนทะเลนะครับ
ทำมันยากที่ไหน
อ่ะ นะ
มันยากที่ไหน
เออเอา
มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย
ลองคนครับลูก ลองชิมสิเอาช้อนตักชิมสิลูก
โอ้โหมากเลย
หรือเอาช้อนตักชิมก่อน
ให้ตากล้องลองชิมได้ไหม
โอเคแต่ก็จะลองชิมนะครับ
เป็นเชฟ อันนี้คือ
เอาสิครับ
ทำมาหลาย
ลองหยิบให้ตักให้ตากล้องชิมสิครับ
เดี๋ยวจะตักน้ำให้ตากล้องกิน
อือฮึ
นี่เอานิดอ่ะ มันไม่ได้ตากล้อง
อือฮึ
งั้น ตากล้องตักเองได้ไหม ชิมรสชาติ
ได้
มีรสแบบเผ็ดเปรี้ยวอะไรพวกนี้
อืม วิสามารถใส่นั้นได้อีกลูก
ได้ค่ะ
ใส่ปลาร้าได้อีกครับเพราะจะไม่เค็ม แล้วก็ใส่เปรี้ยวได้
ใส่หมดเลยเหรอ
ครับลูก แล้วใส่มะนาวซี่ใหญ่ได้เลยแล้วครับ
ซี่ใหญ่
บีบไปอีกนิดหน่อย โอเค
คั้นน้ำหมดเลย
โอเคครับ
น้ำที่มาจากมือที่สกปรก
โอเคนะครับต่อไป
ยับ
เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยเดี๋ยวแม่หมูต้องช่วยตำทะเลนะครับ
ไอ
โอเคพี่ปืนวาบก่อนเลย
ลาก่อนครับ
พี่ปืนวาบก่อน
เสร็จพอวางปุ๊บก็เสร็จเลย
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะช่วยนะ
ยิปเอเอสมาไว้
อ้าวน้องปืนหาย น้องปืนครับ ป๊าด <laughs> แทนแทนแทนในที่สุด
ต่อเสร็จ
มันก็เสร็จแล้วครับพร้อมทานได้น่าอร่อยไหมครับ ส้มตำสำหรับเด็ก มันเป็นตำทะเลนะครับแต่มันก็สุกทุกอย่างเนาะลูกเนาะทำให้เด็กทานได้
สุกทุกอย่างเพราะว่าเราทำให้มันสุกทุกอย่างแล้ว
ครับลูก น่าอร่อยไหมครับ น้องปืนลองชิมปลาหมึกก่อนสิลูกปลาหมึกกับกุ้งที่มันทานง่ายๆอ่ะ
หยุด
ฮะ
มากับหอย
ลองชิมรสชาติก่อนครับมันจะอร่อยขนาดไหนครับ
ออกมาแล้ว
อร่อยไหมครับลูก สุดยอดเลยเหรอ
มันเปรี้ยวตอนเวลาเรากัดเข้าไปคำนึงแล้วมันจะไม่เปรี้ยวเลย
แต่มันก็อร่อยมากใช่ไหมครับ
อร่อย
เอาเลยครับน้ำปืนทานอย่างอื่นเลยนะครับ
มันจืดนิดนึงนิดเดียว
อร่อยมาก
แต่มันแบบ
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อย
อร่อยมากอร่อยอ่ะ เอาปลาหมึกไหมครับหรือว่าจะลองที่กุ้งดี
หนูไม่ชอบกุ้ง
หนูชอบทานปลาหมึกใช่ไหมครับ
อ้าวปลาหมึกมันยังดิ้นอยู่ ปลาหมึกมันยังดิ้นอยู่
<laughs>
ปลาหมึกมันดิ้น
ดิดมากเกินไปป่ะ
อ้าวว้าย เอาขึ้นเลย ปลาหมึกมันมีชีวิตแล้วเฉียง ไม่โดน ไม่รอดแน่
เอ้า ฟินมากเลยโอเคครับ โอเคไหม
โอเคครับ
ครับอย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งอีก ครับ
ช่องอะไรนะคะ ช่องกัน
Channel หรือพุทธปนกวันตั้งก็ได้นะครับ
ครับ
อย่างอร่อยมากลองไปทำแบบที่บ้านก็ได้นะครับ
ไปยัง ครับ ลองไปทำทานกันนะครับเด็กๆสวัสดีครับก่อนลูก
บ๊ายบาย
กดติดตามน้องปืนด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย